สวัสดีค่ะวันนี้จะมาดูนะคะว่าก่อนนอนน้องมารินทำอะไรบ้างค่ะหนึ่งแปรงฟันอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาดูการแปรงฟันของน้องมารินกันนะคะ บีบยาสีฟันค่ะ บีบแค่ติดเดียวพอนะคะสะอาดอยู่แล้วค่ะ หัวข้างกลางเหงือกด้วยนะคะ นี่ค่ะก็ โอเคค่ะบ้วนปากกันค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาบ้วนปากกันนะคะ น้องมารินคือน้ำยาบ้วนปากหมดค่ะ โอ้โหแกะยากมากเลยนะคะ พอน้องมามือมารินน้องมารินลื่น นิดนึง โอ้โหทุกคนมัน โอเค โอเคได้แล้วทุกคน เจส ลื่นเกิน คือทุกคนยังไงจะพูดว่ายังไงดีอะ แบบ ต้องเช็ดมือก่อนนะทุกคน คือ โอ้ยได้นะทุกคนแหละยากมาก เสร็จแล้วค่ะทุกคน ต่อมาเราจะ ขัดฟันกันนะคะ หมอบอกให้ใช้แบบแปรงด้วยแล้วก็ใช้แบบใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใช้แบบแปรงก่อนค่ะ แบบก้านนะคะไม่ใช่แบบ แปรง เขาไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ก็หายได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้แบบใหม่ค่ะ อย่ายาวมากนะคะ แต่ต้องอย่ายาวมากนะคะ แต่ตรงนี้น้องมาดึง ยาวไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ พอทุกคนทำไม่ค่อยเป็น แต่ไม่เป็นไร ขาดแค่นี้ก็พอ แล้วปกติตอนเข้านอนน้องมารินจะทำการเข้าห้องน้ำนะคะ แต่น้องมารินไม่ทำค่ะวันนี้เพราะน้องมารินเพิ่งทำไปนะคะ โอเคค่ะ เราจะปิดไฟห้องน้ำก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะ นี่ค่ะ มีน้ำด้วยนะคะ ตอนแปรงค่ะ เราต้องกินน้ำนะคะ โอเคค่ะ กินน้ำไปก่อนนะคะ มีคนนั่ง ต่ออะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่าทุกคน <laughs> ใส่เสื้อกล้ามซะด้วย พอกินน้ำเสร็จปุ๊บทาครีมค่ะ บีบใส่มือไปเลย โอเค ทาทั้งเท้าสองข้างนะคะ เป็นเท้าค่ะ ทาเท้าเลยนะ เพราะว่าน้องไม่มีส้นเท้าแตกค่ะแม่ ไม่ค่อยได้เดินใส่รองเท้าเท่าไหร่ก็ชอบลืมอะไรแบบเนี้ย อีกข้างหนึ่งนะถูก แค่นิดเดียวก็โอเคแล้วนะ ต่อมาทุกคน น้องวารีนนะคะ ก็อาจจะ ปั่นหู โอ้ทุกคนเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกวันน้องวารีนก็จะปั่นหู เดี๋ยวพอเลิกคลิปน้องวารีนก็จะปั่นหูหรือไม่ ก็แคะหูนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว เราจะปิดไฟ โอ้ my god ทุกคนมันมืดเกิน น้องป๊าป๊าช่วยเปิดไฟตรงนี้ให้หน่อยนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้มันมืดเลยทุก โอ้โห ทุกคน สว่างไหม มันปิดสว่างไปใช่ไหม ใช้โคมไฟค่ะ เปิดนะคะ เปิดตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะ โอเค ทุกคนได้แล้ว โอเค ก็ได้อยู่นะ แล้วก็ มีคนนั่งตัดต่อคลิปค่ะ โอเค เราจะนอนกันแล้ว ใส่ที่คุมตาแล้ว และโอ้ และเดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปนอนกันก่อนแล้วนะ พรุ่งนี้น้องวารินจะต้องไปเรียนแล้วค่ะ โอเค เจอกัน เจอกันนะคะ เดี๋ยวน้องวารินอาจจะแบบลงไม่ได้บ่อยมากนะ ไม่ได้ทุกวันขนาดนั้น โอเคค่ะ และ เดี๋ยวเจอกันค่ะ Good night.
So if you need perfect, I'm not built for you. 2, 3, ooh. La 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 la.